สนใจนะครับรอยพุทธบาท
ใครอยากจะมาดูมา ดูสื่อสารดูว่าโบราณที่นี่ก็ลองมาดู
ครับ
ก็มาดูได้
เดี๋ยวผมจะปัก
แล้วมันมีบ่
แผน
อน้ำทิพย์
ไหนไหนครับอาจารย์อยู่ตรงไหนฮะ
มีบ่อ นี่บ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์บ่อพญานาคไหม
เขาปิดไว้
อืม โอ้เนี่ยมาโผล่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ โอ
เขาปิดไว้การคนหล่นมันลึกมากอยู่
้
มันลึกมาก
เห็น ที่เดียวกันกับที่เป็นหัวพญานาคไหมที่พระอาจารย์เดินขึ้นไปดูไหมอันเดียวกันป่ะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะอืม
มันจะทะลุเข้าทะลวงเข้ามามันเป็นถ้ำอ่ะ
ครับ
มันไม่ถ้ำใหญ่
อืมอืม
มันเป็น เหมือนกับข้างล่างเขาว่าเป็น เมืองบาดาลเมืองพญานาค
โอ้
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างใต้ศาลาเนี่ยมันเป็นเมืองพญานาคเก่า
โอ้
ใครมาก็พูดอย่างนั้น
แต่พระอาจารย์เคยเห็นอะไรไหม
เนี่ยปิดไม่ได้นี่ปิดไม่ได้ปิดแล้วคนหายใจไม่ออกคนปิดหายใจไม่ออก
เนาะ
คนที่ปิดเขาอยู่นี่แหละหายใจไม่ออกถ้าปิดแล้วเขาต้องมาเปิด
อ๋อ
ต้องมาจุดธูปเปิด
ไอ ไอคนที่ปิดเนี่ยหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกครับเนี่ย
ไม่ใช่คนอื่นไอคนที่มาปิด
คนที่มาปิดอ่ะ
อ๋อ
สำหรับคนมาปิดอย่างโยมมาปิดเนี่ย
ต้นที่มันเสียบ
มาปิดจมูกเขาเหมือนปิดจมูกเขาอะ
อืมอืมอืม
เขาหายใจไม่ออกนี่ต้องทำโป่งๆเนี่ย
อ๋อ อ่ะแล้วรู้ได้ไงว่าหายใจไม่ออกเพราะว่ามาปิดอันนี้
ก็ตัวเขาปิดเองตัวเขาพูดเอง
อ๋อ ครับ โอ้เป็น
พอปิดเข้าไปแล้วหายใจไม่ออก
นี่ก็เป็นแสดงว่าเป็นเมืองของท่านพญานาคแต่พระหลวงพระอาจารย์รู้ไหมว่าเป็นท่านใดหรือว่ามาบอกไหมว่าท่านรักษาเนี่ยคือเป็นองค์ใดชื่ออะไรฮะ
เป็นเมืองเหมือน
พอมีบอกชื่อไหมฮะ
ไม่รู้อาจารย์ก็ไม่รู้
ท่านก็ไม่ได้มาสัมผัสอะไรมาบอกอะไร
ไม่สัมผัสอะไรเลย
อ๋อ
ตั้งมาอยู่10 กว่าปีเนี่ย
ครับแล้วก็สด
แต่อยู่สบายที่นี่ไม่มีอะไรสบายมาก
อืมอืม อ่าฮะครับ
แต่ใครมาไม่ดีไม่ได้ที่เนี่ย
เดี๋ยว ครับ
ใครมาคือพระมาที่ไม่ดีทำตัวไม่ดีอยู่ยาก
อืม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 
ต้องสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นเงี้ย
ครับ
อยู่
ได้อยู่ถ้าสวดมนต์นี่ได้เลย
ได้เลยที่นี่เขารับ
สวดอยู่แบบโล่งๆเลยครับ
แต่เรื่องให้หวยเขาไม่ให้ใครอะที่เนี่ย
อ่า ได้ยินนะไม่ต้องมานะหวยนะ
ที่นี่เขาไม่ให้หวยใครที่เนี่ย
<laughs> ครับโอ้ครับครับต้องปฏิบัติจริงๆแหละ
ต้องปฏิบัติจริงๆถึงอยู่ได้
อ่าครับผม นะเดี๋ยวเหมือนพระอาจารย์
อาจจะสวดมนต์เย็นแล้ว
จะสวดมนต์นี่เป็นบ่อพญานาคเนาะ ครับผม
เนี่ย เขาเรียกลูกนิมิต
เรียกลูกนิมิต
เป็นขึ้นมาเอง
อ๋อไม่ได้หล่อใช่ไหมฮะ
ไม่ได้หลอก
โอ้
แล้วถ้าคนรุ่นเก่าๆที่เนี่ยเขาจะมีลูกเล็กๆๆๆขนาดนี้เขาจะเก็บไว้ตามบ้านมีอยู่ คนรุ่นเก่า
ลูกขนาดเล็กก็มี
มี
นี่แหละครับอาจารย์จะโผล่ตรงนี้เหรอ
เนี่ยโผล่มันจะนี่เลย ปลูกอย่างนี้นี่ขึ้นมา มันก็จะเป็นอย่างนี้เขาเลยเก็บไว้เอาไว้มาบูชาอะไรกันมาที่ฐานกันเมื่อก่อนมันจะมีองค์พระมาตั้งอะไรไว้ตรงนี้คนมันชอบมางัดมาแงะไง
อืม
ก็เลยไม่ได้เอาอะไรมาตั้ง
อ๋อ มันแงหาของ
หาของมันมีคนติดยาติดอะไรมันล็อกเข้ามาทางนี้ไม่มีตรงนี้มันไม่มีรั้วไง
หาทอง โอ้เป็นลูกกลมๆอย่างเงี้ยเลยพระอาจารย์
จ้ะ
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้เลย ก็เจอตรงนี้เลย
ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
อู้หลายสิบปีแล้ว
พระอาจารย์มาก็เห็นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเห็นไอ้นี่สร้างแล้ว
อ๋อ เป็นหน้าสถานนี้พื้น รอบๆนี่จะเป็นหิน
เขาก็เลยพอเห็นไอ้นี่เสร็จปุ๊บเขาเลยเอาองค์พระมาตั้งไว้องค์นึงแล้วไง
อ๋อ
ตอนมาก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็ พอนั้นก็เพิ่งมาพระรูปองค์นี้คือมาสร้าง น่าจะสร้าง ได้2 ปีเนี่ยนะ
จ้ะไปดู อ๋อนี่เป็นลูกนิมิตนะครับ
เลยเห็นว่า สร้างพระองค์ใหญ่ดีกว่าก็เลย ถมที่ตรงนี้ก็เลยสร้างองค์ใหญ่
อ๋อทีแรกสร้างองค์เล็กๆแบบนี้ก่อน
แต่องค์นี้มีอยู่แล้วมีตั้งแต่มาแล้ว10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
10 กว่าปีแล้วมีอยู่แค่นี้
ครับ
มีใครมาสร้างไว้ พร้อมกันหลังนี่แหละ
ไม่มีใครพูดได้ไหมครับว่าเขาสร้างแต่เมื่อไหร่ยังไง
โอ้ต้องถามคน พวกคนเก่าคนแก่
อ๋อ
คนเฒ่าคนแก่เขาอาจจะรู้อยู่แต่ว่าไอเราเองเราไม่รู้ ไม่แน่ครับ
อันนี้บทคาถาบูชาพระธาตุอ๋อ นี่ครับ หาหมดแล้วเนาะ
ตรงนี้เลยไม่ค่อยมีคนขึ้นมาสักเท่าไหร่
18อะไรนะพระอาจารย์ลองอ่านให้ผมหน่อยดูดิ
ไหนเอ่ย
นะ18 กยเหรอ51ใช่ไหมครับ
ใช่
พศใช่ไหม
พ.ศ. 51อ๋อสร้างตั้งแต่ปี51
51นี่กี่ปีแล้วนะ
โอ้นี่มัน68 10 กว่าปี
เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่ เป็นหินทั้งแผ่น น่าจะเป็นแผ่นเวิ้งพระอาจารย์ว่า จะเป็นเวิ้งแบบนี้นะครับพระอาจารย์
ใช่ทั้งหมดเลย
อ๋อแล้วต้นไม้ก็ขึ้นจะเห็นไหมต้นนั้น ขึ้นอยู่บนหินเลย
เนี่ยเป็นลานหินหมดเลยนู่นน่ะเนี่ยมันเนี่ยโยมเดินมาเนี่ยมันเป็นลานหินทั้งหมดเลยตรงนู้นมันเป็นถ้ำนะ
ครับ เนาะ
ตรงนู้นเป็นถ้ำ เนี่ยมันจะเป็นลานหินอย่างนี้หมด
โอ้
มาใหม่ๆก็กลัวอยู่นะโยม
<laughs>
แต่นี่เราอยู่มาจนชินแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็เลยชินแล้วไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่มาใหม่ๆก็กลัวมากเลยไม่ค่อยกล้าเดินไปไหน
มันเรามันสิ่งมันมองไม่เห็นอะเนาะ
แล้วโยมเชื่อไหมสมัยก่อน ฉันชอบมาสวดมนต์ พอสวด พอลืมตามันเหมือน มีญาติโยมสวดมนต์อยู่ข้างหลัง
อื
เนี่ยในตรงศาลานี่หลวงพ่อเลยสร้างศาลานี้ขึ้นมา
ม ครับ เหมือนเขาเหมือนชาวเมืองลับแลมาร่วมสวดมนต์ใช่ไหมฮะอาจารย์
แล้ววันพระใหญ่นะโยม ถ้าสมมติเรานั่งสมาธิเนี่ย มันได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันนะ
อ๋อ
คนคุยอะไรกันแบบเหมือนแม่ข่าวคุยกันนะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยว ต่อไปก็จะรื้อออกไงพวกหลังเก่าๆพวกนี้จะรื้อออก
อืม
เพราะว่า
ไม่ค่อยเป็นระเบียบเนาะอาจารย์
มัน ใช่ไม่ค่อยเป็นระเบียบ
มันสร้าง แบบกั้นไว้หมดเลย
มันคิดมันก็เลยกะ
ไม่ต้องเป็นทิวแถว
คือ ต่อไปพวกนี้เอาออกแล้วมันก็จะโล่งแหละ
ครับ
นี่น้ำนี่ไม่เคยแห้ง
โอ้นี่
เนี่ยน้ำตรงนี้ไม่เคยแห้งอยู่
อืม
มันมีน้ำออกจากใต้ดินมา เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ชาวบ้านเลยเชื่อว่าคือเป็นรอยพญานาคที่เลื้อยอยู่ข้างล่างเขาบอกเงี้ย
อืม
เนี่ยมันจะเป็นหลุมลงไปนู่นไล่ลงไปเนี่ยข้างในมันจะเป็นบ่อน้ำหมดเลยเนี่ยข้างใต้ดินนี่จะมีน้ำหมดเลยโยม
อ๋อ ครับ น้ำออกสีมันหินดำหรือว่าน้ำดำอ่ะอาจารย์
น้ำมันดำ
น้ำดำเนาะ
น้ำเสีย นะไม่ใช่อันนี้ เนี่ยน้ำตรงนี้นะตรงนี้นะโยมมันทะลุไปยันนู่นเลยนะ ทะลุไปบ่อมันอยู่ในเนี้ยอยู่ในศาลาเนี่ย
อืม อ๋อนี่ก็เลยสร้างพญานาคขึ้นมา
จ้ะเขาสร้างพญานาคขึ้นมา
อ๋อ เขาบอกไหมครับมีเป็นปู่องค์ไหนชื่ออะไรฮะ
เขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะ
แต่มีคนเห็นไหม
แต่สมัยก่อนมาใหม่ๆก็เห็นแต่ชุดขาวๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เห็นอะไรแล้วโยม
อ๋อ
เนี่ยน้ำมันทะลุมานี่เลยโยม นี่เป็นบ่ออยู่เนี่ยกลางศาลาเลย
เหรอ
จ้ะ นี่ไง บ่อเนี่ยแต่ว่าเอาไม้ปิดเอาไว้กลัวคนหล่น
อ๋อเป็นทางน้ำใหญ่เลยเหรอ
เป็นบ่อเนี่ยบ่อลึกเลยเนี่ยโยมเข้าไปดูไหม
อ่ะได้ดูเลยครับอาจารย์
นี่ เข้ามานี่
จากบ่อที่เป็นหัวพญานาคนั่นก็ทะลุศาลา
นี่แหละทะลุไปนี่แหละเนี่ย
เรามาดูกันครับ
เนี่ยเดี๋ยว
โอ้ นี่ครับบ่ออ๋อ อุ้ยลึกเลยนะเนี่ย
ใช่
อืม เป็นที่น่ามหัศจรรย์เนาะเป็นแผ่นหินแต่ว่ามันทะลุข้างในเป็นรูน้ำ
แล้วก็นี่ทะลุไปนี่เลย ทะลุมานี่
อ่ะมีอีกเหรอฮะ
นี่
อ๋อจากบ่อตรงนี้ตรงนี้เป็นอาสน์สงฆ์เนาะ
ใช่
อาจารย์ แล้วก็
เนี่ยนี่เป็นบ่อใหญ่เลยโยมนี่นะ มาดูดิ นี่เป็นอย่างนี้เลย ที่ต้องปิดเอาไว้กลัวคนหล่นนี่ไง เมื่อก่อนดูดน้ำใช้
ฮะ โอ้
นี่น้ำมันจะรู้มันนี่
อาจารย์เปิดให้ดู
นี่เห็นไหม
โอ้เอายังมีใช้น้ำยาอยู่
ใช่น้ำยังมีอยู่แต่ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวนี้
อืมครับ
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันมีน้ำทั้งนั้นแหละนี่กันเนี่ย
เอาแล้วก็บ่ออีก
ใช่นี่แหละมันทะลุกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
วิ่งหากันอยู่ข้างล่าง แล้วนี่เวลาเจาะบาดาลเจาะน้ำมันออกง่ายเลย
เจาะในแผ่นหินเนี่ยนะ
ใช่ เจาะพรวดน้ำพุ่งพรวดเลย
โอ้ พรุ่งนี้จะมีกฐินเนาะพระอาจารย์เนาะเอา
ใช่ นี่คือ ปรามกฐินต้องจัดแบบนี้ นี่ถ้าถึงถูกต้องตาม
มัม
ศาสนพิธี
พิธี
ใช่
มี มะละกอ มี มะพร้าว อันนี้เขาเรียกว่าปรำตั้งกฐินใช่ไหม
ตั้งกฐินองค์กฐิน
อืม
อันนี้คือบริวารกฐิน
ครับ
เดี๋ยวถ้าพุ่งกฐินมาเราก็อาจจะยกไอ้พวกนี้มาตั้งข้างล่างแล้วแต่
อันนี้ชื่อวัดอะไรครับอาจารย์บอกทางเดี๋ยวผมจะ
วัดทรัพย์คุ้มศิลางาม
วัดทรัพย์
คุ้ม
คุ้มศิลางาม
ศิลางาม
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับอาจารย์ วัด
ศิลางามก็คือ หินนี่ไงหินงามเนี่ย
อ๋อ
ศิลาก็คือหิน
ศิลา
หินงาม
พวกนี้เป็นแผ่นหินทั้งนั้นเลยนะที่เห็นนะฮะอาจารย์
เนี่ยจะเป็นแผ่นหินเนี่ยโยมเยอะโยมถ่ายลงไปนู่นเลยกัน
อืม เนี่ยเป็นแผ่นหิน แผ่นหินทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่เป็นแผ่นหินหมดเลย
เดี๋ยวผมลงคลิปไปนี่เพราะว่าวันพรุ่งนี้ถึงจะทอดใช่ไหม
อ๋อใช่
ช่วงกี่โมงพระอาจารย์
ก็เพลแล้ว ฉันเพลเสร็จ
ครับยังทันนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะครับ เป็นวัดที่มีที่มาที่ไปแล้วก็เป็นวัดที่เก่าแก่ พระอาจารย์มาซึ่งนี่ก็บวชมากับพระหลวงพ่อก็10 กว่าปีแล้วเนาะ
10 กว่าปีแล้ว เนี่ยนี่เป็นถ้ำ เขามาดู รอยพระบาทอะไรกันอยู่สมัยก่อนนะเขามาดูรอยพระบาท
มีรอยพระบาทด้วยเหรอครับ
มีนี่ไง
อ๋ออยู่ในถ้ำ
ไม่อยู่ข้างบนนี่แหละ
เนี่ยครับนี่เป็นแผ่นหินทั้งนั้นเลยนะเป็นแผ่นหินเลยนะเนี่ย อ๋อที่มาของชื่อวัดก็คือหินนี่แหละหินดำๆนี่แหละนะ
ศิลาก็คือหินงาม
ศิลา
ศิลางาม
เอ๊ะแต่ก็แปลกแล้วมันเป็นหินดำๆน่ะเนาะ
อันนี้เป็นถ้ำ เนี่ย
อืม
นี่ถ้ำ แต่ไม่มีใครกล้าไม่มีใครเข้าไปหรอกค้างคาวมันเยอะ
ครับ
นี่ แต่ถ้ำมันไม่ลึกเท่าไหร่
นี่ปู่อะไรอ่ะปู่ฤาษีอะไร
ปู่ฤาษี
ชื่อปู่อะไรครับ
ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ตั้งชื่อเลย
อ๋อ หุ่นนี้มานานแล้วใช่ไหม
มาอยู่อย่างนี้นานแล้วล่ะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกถ้ำมันถ้ำอะไรอะครับอาจารย์
เนี่ย เป็นไม่รู้มันเป็นถ้ำอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
อ๋อ
เป็นถ้ำ ตอนนี้เขาตัดไฟออกหมดแล้ว นี่ไงรอยพระบาท
อืมเป็นถ้ำ เอ๊ะข้างล่างนี่เป็นรูๆหมดเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ นี่เป็นรอยพระบาทที่เป็นบนหินนี่ไง เราไม่ได้บูรณะอะไรมันก็เก่าแก่อย่างนี้
นี่ครับ พระบาท
นี่
อ๋อ
<laughs> เนี่ย มันเป็นเหมือนรอยพระบาทไง มันเป็นขึ้นมาเอง
รอยพระพุทธบาทถ้ำพญานาค อ๋อแล้วก็คือถ้ำพญานาคมั้ง
ใช่คง
แต่ก็
อย่างนั้นแหละ นี่มันก็จะเป็นรอยอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เอาสีมาทา
สีทาเป็นสีทองไว้
ใช่ แต่ไม่รู้อาจารย์อะไรมาลงยันให้
นี่ครับเป็นรอยพระบาท พระพุทธบาทเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ คาถา
อืม
แก
โอ้ย แต่ไม่คงจะไม่มีใครแต่โดนมาเคาะเป็นแบบนี้ไว้หรือมั้งเนาะ
ไม่มีใครเคาะมันก็เป็นอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ
ไม่เอาเลย ไม่มีใครเคาะหรอกมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันตั้งแต่
โอ้
เป็นอยู่บนแผ่นหินอย่างเงี้ย
แต่ก็เราก็เป็นนับถือเป็นพระพุทธบาทเนาะเพราะว่า
ใช่
มันไม่น่าเชื่อว่าใครจะมาแกะ
ไม่น่าเชื่อไง ก็มันเป็นรอยเท้ารอยไม่รู้มันเหมือนรอยเท้าใคร
นี่ครับ เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ
นู่นเราโยมดูเลยมันเป็นแผ่นหินทั้งหมดเลยเนี่ยที่ตรงนี้
นี่ข้างบนก็เป็นแผ่นหิน
แล้วถึง หลวงพ่อก็เลยทำชื่อว่าวัดทรัพย์คุ้มสิแต่ว่าทรัพย์คุ้มคือชื่อบ้านทรัพย์คุ้ม
อ๋อบ้านซับคุ้ม
หลวงพ่อเลยเติมเป็นศิลางามก็คือ
นี่ครับถ้าใคร ยังทันนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปก็เนี่ยรอยพระบาทนะครับ ที่
อ๋อ
ก็คนเฒ่าคนแก่ไว้ ก็ไม่มีใครรู้เลยไหมหรือว่ายังไง
ต้องถามคน ยมส่งกรรมการวัดเนี่ย
อ๋อ
เขาเป็นคนเก่าแก่ทีนี้
ครับนี่รอยพระบาท
เขาจะตอบได้ดีกว่า
ครับ
<laughs> แต่มาก็เพิ่งมาที่หลังก็
พระอาจารย์มา10 กว่าปีแล้วนี่เกิดขึ้นโอ้โหหลาย
อันนี้มันเกิดก่อนเกือบ
แล้วก็ไม่มีใครรู้มาก่อนไปเขียนไว้เนาะว่าเป็นยังไง
20ปี ต้องถาม กรรมการชุดคนเก่าๆแก่ๆนี่แหละ
ครับ
เขาก็จะรู้ดีว่าเกิดจากอะไรยังไงเขาก็ได้เล่าให้ฟัง
รอยพระบาทนะครับยัง พอมีเวลาหรือถ้าอยากมาเที่ยวก็ จะอยู่ช่วงเขาใหญ่เขาเขียวใช่ไหมอำเภอ
อันนี้อำเภอปักธงชัย
อำเภอปักธงชัย
มันจะอยู่เขาเรียกว่ามันก็อยู่หลังเขื่อนลำพระเพลิงเนี่ยตรงนี้
แล้วเขื่อนลำพระเพลิง มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับนี่จะบูรณะ ก็ พรุ่งนี้ยังมีกฐินนะครับยังมาทันอยู่นะมากราบรอยพระพุทธบาทกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วก็ ให้พระอาจารย์หรือหลวงพ่อเนี่ยมาพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับวัดนี้ เดี๋ยวก็จะให้ท่านไปนั่งพูดตรงที่ประรำพิธีที่จะจัดกฐินนะครับนี่เป็นรอยพระพุทธบาทเก่าแก่มากนะครับ
รอยที่แบบว่าเหมือนเราเหยียบขี้โคลนแล้วมันไหลตามช่องอ่ะ นั่นแหละแล้วมีคนมาสกัดออก
หลวงพ่อน่านทำออกหลวงพ่อกา
หลวงพ่อกา ท่านสกัดออกตกแต่งไว้เถอะ
แต่ง
1 2 3 4 5 6